พักผ่อนมากๆค่ะอาจารย์ครับ สวัสดีคุณโมลันลานะครับ ท่านใดนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วขึ้นมาเด้อ หายไวๆค่ะขอบคุณครับ อาจารย์ดูผอมไปนะคะ ยังเท่าเดิมอยู่ครับเท่าเดิม ดีว่าดีกินข้าวแซ่บพวกเรา เห็นว่าโอ้มีแต่คนมาผอมเนอะ คันว่าสบายคันว่าสบายก็สิบ่ผอม คันว่าสบายก็สิบ่ผอมเลย <laughs> อ่ะ ทุกคนอัปเดตเลขดังให้ผมหน่อย เลขดังรัฐบาลงวด1 ธันวานะครับ เลขเด็ดเลขดัง1 ธันวา ใครที่ได้เลขเด็ดเลขดังเลขอะไรก็ช่างนะครับ1 ธันวานี้ รัฐบาลงวด1 ธันวานี้ เลขเด่นเลขดังพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อย ขอคนละ1คู่ ขอคนละ1คู่ครับเลขเด็ดเลขดังเลขที่ตัวเองคิดว่าใช่คิดว่าชอบ พิมพ์ขึ้นมา ดื่มน้ำบ่อยๆจ้ะ เบิ่งนู้นล่ะ เบิ่งกระติกน้ำด้วย <laughs> แอปสเบลวะพี่น้อง น้ำอุ่นอยู่ในนี้นะครับ น้ำอุ่นอยู่ในนี้เก็บความร้อนได้ความเย็นได้ ดื่มตลอดครับ ถ้าไม่ดื่มพูดไม่ได้เลย มันสิเป็นก็ยังบาดคออยู่ สวัสดีคุณโสภานะครับ9669บ้านเลขที่ใช่ไหมครับ ดีครับดีครับ เลขหาอันเบิด เอาน้ำเกลืออุ่นๆค่ะ ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเอาเลขตัวหน้าไปก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขตัวหน้าไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวให้ดูเลขตัวหน้าก่อนตัวท้ายให้ทุกคนเดาเอา นะครับแต่นะ รับรองได้แน่นอนนะครับรับรองได้แน่นอน เดาถึงเดาผิดว่าเป็นยังครับพิมพ์ขึ้นมาโหลด นะ ท่านใดที่กำลังดูแนวทาง ท่านใดที่กำลังรอแนวทางในตอนนี้นะครับนะฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อย9559จ่ายครึ่งเนาะ ก่อนดังรัฐบาลนะครับ ก่อนดังรัฐบาลครับ นี่ครับ มีเบิ้ลไหมคะ ไม่เบิ้ลครับทุบหัวหอม ดมค่ะแก้หวัด ทุบแล้วครับลองทุบแล้ว ทุบหัวหอมแล้วหลบดมเบิ้งเลยครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลาดม เดี๋ยวคืนนี้ต้องทุบไว้อยู่ คืนนี้เดี๋ยวทุบไว้หัวเตียงอยู่ นะครับมันน่าจะดี เลขหน้าครับ เลขหน้า นะก่อนดังรัฐบาลนะครับ1 ธันวาคม 2565ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้ว เนาะหากต้องการนะครับเข้ากลุ่มฟรี นะ ต้องการเข้ากลุ่มฟรีนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือไม่นะครับนะต้องการเข้ากลุ่มซุปเปอร์ VIP ทักแชทเพจได้เลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะครับหวัดดีคุณย่าเปียกคุณสุรีรัตน์นะครับ คุณแสงเทียนคุณนันทพักนะครับ คุณพิพัฒน์ด้วย9492นะครับอาทายกันมาทุกคนไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับคือ ตามนี้เลยนะครับ ก่อนดังรัฐบาลนะครับนะท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนดังรัฐบาล1 ธันวาคม 2565ครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะครับนะฝากด้วยนะครับนะขอคนละหนึ่งครั้ง ขอคนละหนึ่งครั้งนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนนะครับ โอเคนะครับ94อย่าลืมกลับนะ49ด้วย โอเคครับ พ่อบ่ถือกินควันก็เริ่มโล่งดังแล้ว ก่อนหน้านี้โอ้ยกินควันมาก